คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นคันที่แบบว่าผมอยากได้มากที่สุดใน Porsche นะครับและผมก็ได้ทำการจองรถคันนี้ไปตั้งแต่มันยัง ไม่มีรถรุ่นนี้อยู่ในสารระบบเลยเป็นการ เดาขึ้นมา ล้วนๆเลยว่ามันน่าจะมีนะครับ ผมได้ทำการจองรถคันนี้ไปเกือบ2 ปีแล้วตั้งแต่ยังไม่มีใครรู้จักชื่อรุ่นนี้หรือ Spy Shot หรืออะไรใดๆเรียกว่าเดากันขึ้นมานะครับคือผมเนี่ยกับพี่มาร์ชนะครับผู้จัดการฝ่ายขายของ AAS ออนไลน์นะฮะ Porsche ประเทศไทยเนี่ยนะครับร่วมมือกันสร้างใบจองใบนี้ขึ้นมาโดยที่รถรุ่นนี้ยังไม่มีอยู่ในระบบแต่ผมเชื่อว่ามันจะต้องมี แล้วก็ตั้งชื่อรุ่นขึ้นมาเองเลยว่า Spyder RS นะครับ ก็เป็นที่ขบขันของทุกๆคนว่า RS ไม่มีวันทำรถเปิดหลังคาแน่นอนนะครับ แต่สุดท้ายก็เรียกว่าทิ้งท้ายทิ้งทวนก่อนจะไปโลกในยุคที่เป็น electric แล้วสำหรับ body นี้นะใบจองผมคนแรกแน่นอนไม่มีใครแรกกว่าผม แน่ๆเดี๋ยวผมเอาใบจองลงให้ดูเลยว่าผมจองไว้ตั้งแต่2 ปีกว่าที่แล้วแล้วก็หวังว่าจะได้รับรถเป็นคน แรกเดี๋ยวมาดูกันวันนี้เขาเปิดตัวของจริงแล้วนะครับก่อนหน้านี้เราเห็น Spy Shot กันมาบ้างแล้วนะครับค่อนข้างเร็วที่มาถึงสู่ตัว production นะครับพูดง่ายๆว่าตัวนี้เราจะเรียกว่า Porsche 718 Spyder RS นะครับ นี่ก็ลำใช้ได้นะ แต่ ดู Porsche จะลำเก่งกว่านิดนึง แวว โหเขาถ่ายสวยกว่า ผมว่านะ marketing Porsche แม่งมีรสนิยมกว่า Lamborghini พอสมควรเลย คือหมายถึงว่าเขาดูลำดีกว่า โอ้โห มันก็คือ GT4 RS แบบไม่มีหลังคานะครับซึ่งจริงๆ 718 Spyder เนี่ยมันก็มี body ของมันอยู่แล้วอันนี้ก็ เปลี่ยนแก้มหน้าเนาะมีช่องรูระบายอากาศแล้วก็มีช่องเจาะด้านหน้านะครับ ส่วนเรื่องฐานล้ออะไรรายละเอียดเนี่ยยังไม่รู้แต่รู้ว่าสกู๊ปตรงนี้ก็เปลี่ยนให้มันหนาขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูดเสียงเข้าไปได้มากขึ้นนะครับ เรื่องสวยมาก สวยมากสวยมาก เหมาะกับคุณชรันนักธุรกิจนานาชาติ มากๆ โอ้แม่งสวยมาก คันนี้แม่งอยากได้ที่สุดแล้วนะของ Porsche อยากได้ที่สุดแล้ว สวย New อะไรวะ News TV by Porsche โอ้นี่เขาเป็นไง
Hello everybody,
สวัสดีครับ
welcome to another very,
สวัสดีเลยลุงสวัสดีครับสวัสดีครับผมรักลุงมากเลยครับ
very exciting reveal
นะครับแอนเดรสนะฮะ
of the latest GT car.
คนนี้ก็เป็น Chief
After the huge success of the GT4 RS, many of you guys may have thought,
Engineer ของ Porsche GT Division เลยนะครับ ภาษา อังกฤษเขาฟังยากนิดนึงนะ
what would it be to have that kind of car
ครับเขาก็ลำๆอยู่
without a roof, as a Spyder, as a convertible?
นี่ไงก็ ทุกคนขอให้มี
And
4.0 RS without the roof นะครับ
behind me, you will find the answer
ซึ่งอันนี้ ก็มาแล้ว
how it looks. And I can tell you, it looks great.
Natural Aspirated นะฮะ 4.0 นะครับ
Here it is,
เฮ้ย
718.
Porsche เขาตัดกล้องแว็บเหมือนเราเหมือนกันนะ คุณดูนะ คุณดูซีน นี้นะ
I can tell you, it looks great.
บ๊อบบ๊อบเฮ้ยไอ้เหี้ยตัดอย่างกับ vlog Goody K ลุงวิ่งเดินวาร์ปสามทีไอ้เหี้ยฮ่าสัตว์
718 Spyder RS. You see the car here with the Weissach package.
718 Spyder สวยมาก Weissach Package
It's a GT4 RS without a roof, but it's a lot more
GT เนี่ยเขาบอกเลยว่ามันคือ GT4 RS without the roof นะครับ ก็คือ GT4 RS ไม่มีหลังคานะพูดง่ายๆนะครับ
than just a normal coupe with a chopped off roof. It is way more. There's so much technology in this car. There's so many modifications. I think it's the best open air festival a GT car can offer. And we're very proud to be able to present that car right now.
ไม่เคยมีมา ก่อนนะ RS
So now let's take a look at the car.
เปิดประทุนนะครับ
Beginning at the front, it resembles the GT4 RS
หรือว่า GT เนี่ย
pretty much. There's lots of similar parts,
จริงๆก็ไม่มีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่าง Speedster เนี่ยเขาไม่ได้ลงรหัส GT นะ
but if we start from down below, you see here, for aerodynamical reasons, we have a different front wing, which is a little bit shorter to get the car into an aerodynamical balance because we're letting a big spoiler.
เขา ลงแค่ว่า Speedster แต่ว่า ทำที่ GT Division แต่ไม่ได้ รับรหัส GT นะอันนี้จะเป็น first GT
So we have to bring the car back into balance.
จริงๆที่แม่งเปิดหลังคา
We're doing this with a
และแม่งคือ 4.0 เครื่องเดียวกับ GT3
different front lip, with a lots of different underbody modifications, which gives us the right amount of downforce on the car that is perfectly in balance with the rear. If we look at the car here, we have carbon fiber parts everywhere.
คาร์บอนไฟเบอร์แก้มหน้า คาร์บอนไฟเบอร์นะครับฝากระโปรงคาร์บอน
Hood is carbon fiber. Front fenders are carbon fiber.
อันนั้นคือเป็นคาร์บอนแต่ทำสี
We have these big nostrils here to get air out of the wheel wells.
นะครับ แก้มหน้านะครับ
The wind frame
โอ้โหแม่ง
is narrower than on a GT4 RS.
สวย คือตัวที่มันเป็น Spyder เนี่ยเขาจะ chop หลังคาหน้าเนี่ยไอ้กระจกหน้าเนี่ยลงแล้วก็แบบเบียดมากขึ้น ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันผิด shape มาก คือมันเตี้ยมากแล้วก็รถเนี่ยเขาเหมือนออกแบบมาให้เปิดหลังคาซะเป็นส่วนใหญ่ คือต้องเรียกว่ามีผ้าไว้ให้คุณเวลาฝนตกเท่านั้น คือคุณควรจะใช้รถแบบเปิดหลังคา
Spider-like to give it a low profile to sit deep into the car.
แบบใน ช่วงเวลาชีวิตของมันเลยเป็น หลัก
And what definitely stands out at first sight is the intake system of the car, which is located here and Both sides, very near to the co-driver's and driver's head, very near to its ears,
นะครับ ซึ่งก็ต้องเรียกว่า เหมาะกับประเทศไทย มาก <laughs> ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่า ไหร่นะ ครับแต่ว่า ต้องมีอันนี้ต้อง
making a wonderful induction noise music almost.
มี
We call it our music boxes here.
เป็นหนี้ก็ต้อง ยอม
All the air that is entering through this system here
เป็นหนี้ก็ต้อง ยอม สวย
reaches the engine, which is a flat six,
แต่แม่งแพงมากนะ
4 liter, 9,000 RPM, 500 horsepower engine, exactly the same engine
เมื่อวานลองกดไว้ เกือบ 20 ล้าน ราคาเปิดตัว
as we have in the GT4 RS.
16.5 ล้านนะครับ Ducktail
Full ducktail here. Everybody loves ducktail, so do we.
สปอยเลอร์ข้างหลังนะครับแบบ
Although this is almost a swan tail.
fix นะ ครับ อันนี้น่าจะปรับไม่ได้
It's really huge and the modifications we did in front.
คือ Porsche เนี่ย เขาซีเรียสมากนะ
We could achieve a zero lift situation even on an open car.
สมมติว่า คนบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ ยแค่เอาไอ้ ของ GT4 RS มาใส่
Normally,
เขาเปลี่ยน
an open car obviously has a
นู่นเปลี่ยนนี่เยอะหมด เลยนะด้านหน้าเนี่ย ไอ้ตัวลิ้นข้างหน้า
but this one hasn't. This is perfectly
รถลิ้นข้างหน้าเนี่ย
neutral.
เขาต้องหด ลง
Point that stands out for me,
เขาบอกว่าไม่ให้มันเยอะออกมาเกิน ไปเพราะเดี๋ยวแรงกดเนี่ย
open car is even lighter
มันเยอะกว่าแล้วมันไม่มีแรงกดข้างหลังเพราะคันนี้มันไม่มีหลังคา
than its predecessor. This car, at 1,410 kilos in its lightest possible spec, is even lighter than a GT4 RS.
คือเขาคิดมาแบบ ไหว้ลุงเลย ลุงคนนี้ นี่เท่าที่ผมดูนะ
And if you leave away the top, and we come to the top later,
จากอายุ นะ น่าจะได้อีกไม่กี่ รุ่นจริงๆเขาแก่มากแล้วนะ
it's even less, so we end up at 1,402 kilos with a topped off tank.
คือต้อง
This is unparalleled before,
ตอนนี้ ต้องซื้อรถ ที่ลุงเขาทำไว้
and if you drive the car, even from a standstill, from a parking lot, you feel
เลยอะ เดี๋ยวลุงเขาน่าจะอยู่ ได้อีกไม่นานละ หมายถึงว่าเขาอาจจะไม่
immediately the agility,
ได้ตายนะครับ <laughs> หมายถึงว่า
the lightweight feeling the car offers, and this is so much fun, is beautiful wheels.
เขาน่าจะ เกษียณ ล้อ แมกนีเซียมก็ลายเดียวกับ พวก GT2 RS นะครับผมว่าไม่ได้
I love the design, so lightweight, and I'm a wheel freak, to be honest.
ตื่นเต้นอะไร เดี๋ยวนี้
I love silver wheels.
Porsche เขาเป็น
And the design
เบรกเซรา มิก
is the lightest possible way
คาลิเปอร์ดำ หรือเขาเรียกว่า
and the stiffest possible way to make the best lightweight design aerodynamic.
Quiet Luxury นะฮะเป็นการรวยแบบไม่ตะโกน
So it's not because I think it's beautiful, it's purely
รวยแบบเงียบๆคือปกติเนี่ยเวลาคาลิเปอร์เหลืองเราจะรู้เลยว่าเป็น
functional, and it's very much leaned on the design of the wheel
คาร์บอนเซรา มิก แต่นี่คือ เพิ่มอีก100,000แล้วให้สีดำเพื่ออะไรวะ
Spyder RS. On the front you see those the car has a very wide stance, so we
คือรวย แล้วซ่อน รวยแบบซ่อน เรียกว่า quiet luxury นะฮะ
wanted to fit as much tire underneath the car as possible to give it the best grip and the best, biggest contact catch.
สวยมาก แม่งสวยจริงๆ
The suspension features the latest technology before.
ใส่สปริงนะ
So we adapted a little bit to the
ครับนิ่มขึ้น
main use of the car.
กว่า ตัว GT4 RS ซึ่งก็แปลว่าเป็นเรื่องที่
The main use is enjoy the roads,
น่าสนใจ เพราะว่าจริงๆ GT4 RS
up and down the mountains, on curvy backcountry roads.
มันแบบเหมือนสำหรับ track อะ
This is exactly the
เนาะแล้ว คนก็มีปัญหากันเยอะนะครับที่เอามาใช้กันบนท้องถนนนะหมายถึงว่ามันค่อนข้างกระแทกกระเทือนมากนะครับ
and it works really The interior, race bucket seats come standard. The inserts are either red or Arctic gray. You see the red version here, which looks very hot with this more cool exterior color.
สีนี้ก็ ดูดีอย่างไม่น่าเชื่อเนาะ
Very good match. We see a lot of components clad in microfiber, in race tex. Even the dashboard, if you opt for the Weissach package,
ภายในเดี๋ยวนี้ก็เป็น
is
Racetech นะครับ เป็นวัสดุใหม่ของ Porsche
engulfed in race tex. The steering wheel is, and the shifter as well.
ภายในก็ เหมือน 718 GT4 หรือ
Talking about the shifter, we have a PDK gearbox in that car.
718 Spider พวกนี้นะครับ ก็ไม่ ได้มีอะไรมาก
7 speed, very, very short gears, and
แต่คือมันคือได้เครื่อง
engine
4.0 ตัวเดียวกับ GT3 นึกออกไหม แล้วเขาบอกจริงๆ คือเขาไม่ได้ดีจูนด้วยนะ แต่ว่าเรื่องด้วยว่าเครื่องมันวางกลางแล้วมันต้องวางกลับด้านกัน เจอกับเกียร์คนละลูก แล้วก็ท่อมันต้องออกมายาวนิดนึง อ้อมเพลามาทีนึง นึกออกไหม เขาก็เลยบอกว่ามันทำแรงม้าได้ ไม่เท่ากับ GT3 แต่มันก็เฉียด 500 อ่ะ คือนึกออกป่ะ คือทุกคนเนี่ยพูดมาตลอดว่าถ้า Porsche เนี่ยทำรถวางกลางเครื่องแรงเมื่อไหร่ คือมันจะเป็นที่สุด และ GT4 RS อ่ะมันก็คือเหมือนแบบ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอ่ะ เพราะว่า GT4 RS เนี่ยมันกำลังจะฆ่า Porsche ที่มันเป็น 911 นึกออกไหมแต่สุดท้ายเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคือ Porsche เนี่ยเขาต้องการทิ้งทวนละคือมันกำลังจะไปสู่โลก electric hybrid ละคือมันอยากแบบ คือกระทั่งคนทำงาน engineer ของมันก็รู้ว่าจริงๆรถวางกลางอ่ะ มันดีกว่า แต่ว่าด้วยความว่า Porsche เนี่ยเขามีความ iconic ว่ารถเขาเนี่ยวางหลัง เครื่องยนต์เนี่ยอยู่ข้างหลังเกียร์นะครับเขาก็ต้องพยายามแต่จริง ๆ แล้วเนี่ย992อะไรคือพยายามขยับมาให้กลางที่สุดแล้วนะไม่ได้หลังแล้วแต่ยังไงก็ยังอยู่ก่อนเกียร์ถ้าดูจากข้างหลังนะครับ แต่ยังไงวางกลางเนี่ยด้วย balance ด้วยอะไรก็ต้องดีกว่า ถ้าบอกว่าเอา Cayman GT4 RS ใส่เครื่องตัวเดียวกัน แล้วให้ Double Wishbone ข้างหน้าอีกนะ จบ นี่คือเขาต้องบีบไว้เหมือนกดหัว body Cayman ไว้ว่า มึงจะดีกว่า 911 ไม่ได้อะนึกออกไหมด้วยการที่ให้ช่วงล่างไม่เหมือนกันด้วยการอะไรเงี้ยแต่ถ้าตอนนี้คือได้เครื่องเหมือนกันแล้ว ซึ่งเวลาในการวิ่งนูเบิร์กลิงก็เป็นที่ข้องใจของคนหลายคนแล้วกันว่าเอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยนึกออกปะ แต่อันเนี้ยแม่งคือแบบ
It's a little bit the luxury version because it features a radio.
ตัวนี้เป็น
So you can opt for a radio unit as well,
ท้ายสุด อะท้ายสุดของ รุ่นอะ ต้อง มี
saving another 6 kilos of the car, if you rather listen to the music
แม่งรู้ตัวอีกทีเป็นแฟนปอร์เช่ไปแล้ว
that is produced by this loudspeaker. Now we have an idea how that car looks without a top.
ก็ยังเป็นแฟน แมคลาเรนอยู่
This car is a Spyder.
คือ Porsche เขาทำของได้แบบ
Spyder is a car, an open car.
อยากได้อะไม่รู้ว่า ทำไม
In case it rains or the sun beats down too hard, can be equipped with a lightweight emergency brake.
ไม่รู้ ว่าทำไมแต่คืออยากได้ คือแมคลาเรนนี่เหตุผลมันเยอะมากไง เหตุผลมันเยอะ
And
มากมายไปหมดใช่ ป่ะแต่ว่าเนี่ยมันไม่
we want to demonstrate the car looks with the top.
ต้องมีเหตุผล เลยมันแบบ มัน
And it's a little bit a procedure
เก่งนะปอร์เช่ที่เขาเก่งนะ
we really love to celebrate the procedure. It's not the push of a button. We want a lightweight, really lightweight top here, and it's 16 kilos lighter.
Lightweight แต่เดี๋ยวผมให้คุณดูหลังคา หลังคาเดี๋ยวคุณดูตอนใส่หลังคานะ สองคนช่วยกันแม่งยัง2 นาทีอ่ะ
Minutes. Okay, Marcus, let's hit it.
เนื่องจากว่าไอ้ตุ่ม
First thing,
ตรงข้างหลังที่นั่งเนี่ย
we open the rear lid.
มันใหญ่ขึ้น มันเลยใช้หลังคาอันเดิมของตัว Spider ไม่ได้
Middle for me, please. Put it together.
นะครับ นี่ยกขึ้นมาเองงี้ท่าเดียวกับ Speedster
Next step,
แต่ว่าอันเนี้ยมันหลุดออกมาเป็น 2 ชิ้นเลย เดี๋ยวคุณดูนะ
take out the top.
ดูแม่งดิ
It's super light. Look at this thing.
หลังคาแม่งอย่างเงี้ย
It is, I think, 6 kilos.
แต่ต้องง้างทุก อย่างเองไม่มีอะไรเป็นไฟฟ้าเลย เอามาสวมอย่างนี้ก่อน
Can attach it here to the window frame, and everything is manual here.
แล้วก็ ล็อก คือเถื่อน มาก
No electrical
อันนี้แม่งคือเถื่อนที่สุดของ Porsche ที่แม่งเคยทำมาแล้วอะ
Front part attached, that was step one. Step two is unfold the cables.
มันมีคนลองพยายามทำให้เร็วที่สุดละ2 นาที
Attach it.
นี่มาครึ่งทางเสร็จปุ๊บต้องเอาเชือก ไปเกี่ยวอะนะ
You see these cables here.
นี่เห็นเชือก ป่ะ
Step three,
เอาเชือกไปเกี่ยว
ensure there's enough tension in the cables.
เอาเชือกไป ดึงก่อน
So we hook them up.
On both sides.
ดึงเชือกไว้ก่อน
And we close
แล้วเหมือนแม่งพูดกันนะเว้ย
four,
ในเน็ตนะ อันนี้ยังไม่ชัวร์นะ
flip.
เหมือนเขาพูดกันใน เว็บบอร์ดนะ
We're almost done.
ว่ามัน
Pull that
สรุปมันไม่ได้
little thing here.
weather seal ด้วยนะ
Out
คือมันอาจจะบังฝน เฉยๆ
a slat here.
แต่ด้านหลังเนี่ย ด้าน รูด้านหลังจากรูอ่ะมันอาจจะสาดกลับเข้ามาได้
Attach the back end. Just
นะ
have some pressure clicking in.
จริงๆ เนี่ยแม่งพูดกันอยู่นะ
And here we see the 50% open, or rather the 50% closed version.
กูว่าแม่งเป็นไม่ ได้นะเนี่ย คือตอนนี้มันมีคนกำลังสงสัยกันอยู่ว่า เฮ้ยสรุปมันแค่คุมปุ๊บแล้วตรงนี้แม่งมีรูเลยหรือเปล่า ซึ่งอาจจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่คือโคตร
Marcus, thank you very much for helping me.
โคตรของโคตรดิบ
So I think that wraps it up. The 718 Spyder RS. I think it will make a great impression on you when you see one in the flesh.
ขอบคุณครับลุงครับ
Thank you for your attention.
ขอบคุณครับ สุดยอด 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 อันนี้นะ ผมบอกเลยว่ายังไงผมก็ต้องมีให้ได้ มีเนี่ยมันมีเนี่ย Top Gear เขามาเปิดตัวแล้ว โอ้โหคาร์บอนข้าง
Really.
ในเต็มกราฟ
It's basically a Boxster GT4 RS,
นี่ไอตัวหุ้มตรงหัวนี่เป็น คาร์บอนด้วย
a soft top convertible twin to the
สวยมาก เออว่ะ นึกท่ามันไม่ออกว่ะว่ามันจะปิดหลังคาได้หมดหรือเปล่า เวลาปิดกระจกอ่ะ มันน่าจะไม่ซีล เพราะเมื่อวานมันมีรูปในเน็ตคุยกันเต็มเลยว่ามันกำลังคิดว่าสมมติดันกระจกขึ้นมาหลังคาคุมไปตรงเนี้ยมันจะเหลือช่องตรงเนี้ยแบบไม่ปิด เออ ไม่รู้แม่งเป็นไปได้เปล่า
top speed of over 186 miles an hour. Though if you leave the roof in place,
นี่นะ ดูดิ โห แต่ละวิวนี่มันแบบ
Porsche recommends you don't go much over 120.
แม่งสวยมาก
Problem is, you pay for this
แต่บางคนเขาก็พูดนะครับว่าอันนี้
world-class
ก็คือ
love letter to naturally aspirated engines, and then
Baby Speedster นะคือแบบ Speedster เก๊อะไรอย่างเงี้ย
you can't actually see it because, like all Boxsters, you get a huge
แต่ผมว่าแม่งคือที่สุดละ
boot in the back,
ที่สุดของ Generation
and then here, above the engine, is where you find the roof. You see, the Spyder RS is still weatherproof, but Porsche had to redesign the normal Spyder top
น้ำหนัก save ไป ประมาณ 40 โล
because of these air intakes. So they had to put new mounting points, and then they thought, oh, maybe we can make it lighter.
จาก standard Spyder ว่านิดเดียวเองนะ
So this is 16.5 kilos less than a normal electric folding Boxster roof, and it's a lot more complicated.
40 โล นี่เหมือนไล่คนลงไปคน หนึ่งอะ
However, if you buy one of these, as standard with every purchase, you get a free German man who will follow you around, and whenever it starts to rain, he's on hand to help you put the top up.
นี่ ผมแม่งดูเบาจริงๆนะเนี่ย ดูมัน ปิดหลังคานะ จะปิดไหม
Oh, Marcus, you're late.
นี่เขาจับเวลาเขาจับเวลา จับเวลาปิดหลังคา
So let's imagine it's just started raining. Shouldn't be too difficult if you're British. And let's run a clock on this. How long does it take to put the top on a Spyder RS?
เปิด หลังก่อนนะครับอ่ะ ดูเปิดข้างหลังก่อน ปุ๊บเอาหลังคามาเสียบ ล็อกม้วนออกมาผูกเชือกแม่งดูแบบเถื่อนมากเลยว่ะแล้วกดลงนับหนึ่งเออหนุ่ยกูว่าแม่งปิดกระจกไม่ได้จริงๆด้วยว่ะ
Well, Marcus made that look pretty easy, so
ดูดิ เห็นปะดูมุมนี้ดิ เหมือนกระจกมันไม่ได้ปิดจริงๆด้วยว่ะ
taking it off myself.
เฮ้ยมันเอาจริงเหรอวะ โหถ้ามันเอาจริงนี่มันบ้ามากเลยนะ อ๋อ เสียงน่าจะเข้าดิ มอไซค์ถุยน้ำลายใส่เลย
Carbon trim, and then floating in the middle is a PDK gear lever.
ดูบุหรี่ปาเข้ามาเลย ชัวร์
<clears throat> Anyway, if you do want your Boxster RS as extreme as possible,
นี่ไง เนี่ยดูดิ ดูมุมนี้ ดิ มันจะปิดยังไงวะโหแม่งบ้ามากเลยนะเนี่ย ถ้ามันไม่ปิดจริงๆ กูจะซื้อดีไหมวะเนี่ย มันยังไม่มีใครขับแบบ ปิดหลังคานะกูว่าแม่งฟาวแล้ว
ซื้อก็ซื้อมาจอดอยู่ดี
ก็จริง Spyder RS นะครับ เดี๋ยวติดตามได้เลย เราจะมีไป config กันที่ AAS พัฒนาการนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ